เมื่อสักครู่นี้ก็เรื่องเด็กนะฮะทีนี้ก็มาถึงเรื่องผู้สูงอายุนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับคนสูงอายุแล้วก็ไม่สูงมากนะฮะก็หกสิบเจ็ด
ครับ
ครับ
นะเพราะเมื่อรายแรกที่ร้อนจนเสียชีวิตร้อนจนช็อกและเสียชีวิตเนี่ยอายุมากกว่านี้
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม ใช่ไหมอันนี้หกสิบเจ็ดนะฮะคุณลุงทองดีคำจันทร์นะครับเป็นชาวปราจีนบุรีครับก็ สันนิษฐานว่าเป็นเป็น ลมแดดแล้วก็เสียชีวิตนะฮะอยู่ที่บริเวณหนองน้ำนะครับ อยู่ใน หมู่สามบ้านปากน้ำตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ฟังจากหลานสาวนะครับหลานสาวมาแจ้งความบอกคุณลุงหายไปคุณลุงออกจากบ้านไปตั้งแต่ตอนเช้านะครับแล้วก็เย็นก็ไม่กลับออกไปตอนเช้าหกโมงเช้าเนี่ยบอกว่า จะไปดูข่ายดักปลาที่ลงเอาไว้ที่หนองน้ำนะครับตอนเย็นนะครับเนี่ยหนองน้ำแห่งนี้แหละฮะตอนเย็นหลานๆรอก็เอ๊ะยังไม่กลับนะฮะก็เลยช่วยกันตามหาจนกระทั่งมาพบ คุณลุงทองดีนะฮะได้อยู่ในสภาพเนี่ยนะนอนคว่ำหน้าลอยอยู่กลางหนองน้ำนะฮะ ก็พอเปิดพอพลิกดูแล้วก็เป็นคุณลุงทองดีจริงๆเสียชีวิตแล้วนะฮะ ก็ก็มีการสันนิษฐานกันแล้วฮะเนื่องจากว่าไม่มีใครเห็น
ครับ
ว่าเป็นอะไรนะฮะแต่เนื่องจากว่าไม่มีบาดแผลอะไรก็สันนิษฐานว่าอากาศคงจะร้อนมากจนคุณลุงเนี่ยเกิดเกิดเป็นลมแดดนะฮะแล้วก็หน้ามืด คว่ำลงไปนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
อ๋อ
วันนี้อุณหภูมิที่ปราจีนบุรีก็ประมาณสามสิบแปดองศานะฮะ
อืม
สามสิบแปดองศานะฮะ
ครับ ช่วงนี้หลายคนนะที่ อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเจออากาศร้อนแล้วก็เป็นลมแดดกันได้ง่ายๆนะครับ
ครับ อ่า อืม
นี่คุณหมอทางสำนักอนามัยกทมออกมาเตือนเหมือนกันบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยต้องดื่มน้ำเยอะๆ
อืม
ก่อนออกจากบ้านเนี่ยดื่มไว้เลยแก้วสองแก้วไว้ก่อนแล้วก็พยายามอย่าใส่เสื้อสีเข้มเพราะว่ามันจะดูดความร้อน
อืม
นะฮะ
แล้วไงอีก
แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากคนแล้วเนี่ยนะรถ
มีมีคุณหมอเตือนอีกนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ให้สังเกตนะครับในเรื่องของโรคหลายคนอาจจะสงสัยว่าโรคลมแดดเนี่ยมันเป็นยังไงที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ ครับ อืม
heat stroke เนี่ยฮะ โรคลมแดดนะอาการของมันเนี่ยคือจะไม่มีเหงื่อออกนะฮะ
ครับ
ครับ
เราอย่าไปนึกว่าโอ้โหสงสัยคุณลุงคนนี้คงจะแบบเหงื่อออกจนแบบเสียน้ำมาก
อืม
ช็อก ไม่มีเหงื่อนะฮะแต่ตัวจะร้อนร้อนจัดร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆและจะและคนที่จะเป็นเนี่ยจะหิวน้ำมากปวดหัวมึนงง
อืม อืม
จะจะอ้วก
ครับ
นะฮะหายใจเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
คลื่นไส้ ครับ
นะฮะซึ่งต่างจากเพลียจากแดด ถ้าร้อนแดดเนี่ยนะฮะอันนั้นมีเหงื่อ
อ๋อ
ถ้าเป็นลมแดดไม่มีเหงื่อนะฮะถ้าเพลียจากแดดมีเหงื่อมากนะฮะถ้าเกิดอาการถ้าดูแล้วนะครับดูแล้วแบบเริ่มจะเป็นลมแดดนี่นะครับต้องต้องรีบปฐมพยาบาลนะครับ
อืม
พาผู้ป่วยเข้ามานอนราบ นะนอนราบแล้วดูถ้าผู้ป่วยเนี่ยหน้าซีดให้ยกขาสูงหนึ่งฟุต ถ้าหน้าแดงนะตัวตัวร้อน อย่ายกขา ถ้าหน้าแดงแล้วยกขาเนี่ยเลือดมันจะไปที่สมองมากเกินไป
อืมอืม
อ๋อ
นะแล้วก็เหมือนกันก็คือว่า ไม่ว่าจะหน้าซีดหน้าแดงเนี่ยไปหาผ้าเย็นชุบผ้าเย็นชุบน้ำเย็นมาน้ำแข็งมาก็ได้ประคบตามซอกตัวคอรักแร้เชิงกรานเชิงกรานก็คือแบบแถววางขา
ครับ อืม
ครับ
นะศีรษะ นะครับแล้วก็ใช้พัดลมเป่าระบายความร้อนแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น
ครับ
อืม
อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นเลยนะฮะถ้าเป็นโรคลมแดดนะฮะ
ครับ
หน้าซีดให้ยกขาถ้าหน้าแดงอย่าไปยกขา
ใช่หน้าซีดยกขาก็คือให้เรียกให้เลือดไปเลี้ยงที่ส่วนบนของ
อืมอืมอืม
ครับ
ร่างกายแต่เกิดหน้าแดงอยู่แล้วแสดงว่าโอ้โหเขามากแล้วอ่ะ
อืม อย่าไปยก
เออ
เออ
โอ้โห
อ่าแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็วันนี้ที่จังหวัดน่านเนี่ยปรากฏว่ามีรถที่ขนถ่ายก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยเข้าไปจอดอยู่ที่ปั๊มก๊าซ
ครับ
เอ็น จี วี ปตท.บนถนนสายน่านแพร่ที่อำเภอเมืองน่านเนี่ยนะครับจอดอยู่ดีๆเนี่ยปรากฏว่าหัววาล์วที่ปิดก๊าซด้านบนเนี่ยไม่รู้ยังไงฮะ มันเกิด ทะลุเปิดขึ้นมาแล้วก็ก๊าซ เอ็น จี วี จากรถคันนี้เนี่ยพวยพุ่งขึ้นมานะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลย รีบนำ รถดับเพลิงเนี่ยไปฉีดสกัดให้มันเย็นนะฮะอากาศเนี่ยร้อนมากวันนี้แล้วก๊าซที่พุ่งออกมาจากวาล์วปิดก๊าซด้านบนเนี่ยนะครับก็ทะลุพุ่งชนหลังคาโครงเหล็กนะฮะ เนี่ยฮะสูงขึ้นมาถึงหลังคานะครับ เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าวันนี้สงสัยว่าอากาศร้อนจัดทำให้เกิดแรงดันก๊าซในตัวรถเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็หัววาล์วที่ปิดก๊าซ ของรถคันนี้เนี่ยมีอายุครบรอบที่จะต้องเปลี่ยนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าอยู่ระหว่างรออะไหล่พอเกิดแรงดันก๊าซสูงก็เลยทำให้ก๊าซนั้นพุ่งออกมาแล้วก็ดันหัวปิดวาล์วเนี่ยทะลุออกมาเลยเนี่ยฮะ ก็โชคดีที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืม
เนี่ยฮะ
หัววาล์วมันก็
อากาศมันร้อนมาก
อาจจะเสื่อมด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้เวลาเปลี่ยนพอดี
แล้วรถเนี่ยจอดอยู่ในหลังคานะแต่ว่าอากาศมันร้อนแล้วมันละอุละอุเข้าไปในถัง